ชนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเช้า บางพวกพอตกเวลาเย็นก็ไม่เห็นกัน ชนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเย็น บางพวกพอถึงเวลาเช้าก็ไม่เห็นกัน ภูมิภาคเป็นที่ตั้งแห่งกองช้างกองรถต่างๆ ย่อมไม่มีในสงครามคือมรณะนั้น ไม่อาจจะต่อสู้เอาชัยชนะต่อมฤตยูได้ ด้วยเวทมนต์หรือยุทธวิธีหรือทรัพย์สินได้ มฤตยูไม่ได้เว้นกษัตริย์ พราหมณ์ พ่อค้า ลูกจ้าง คนจัณฑาล คนเทอยากเยื่อไรๆเลย ย่อมย่ำยีทั้งหมดทีเดียว ควรรีบทำความเพียรเสียแต่ในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นไม่มีเลย โจรทั้งหลายย่อมปรารถนาทรัพย์ อาตมาภาพเป็นผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูก ขอถวายพระพร ขอมหาบพิตรจงเสด็จกลับเถิด อาตมาภาพไม่ต้องการด้วยราชสมบัติ